มาค่ะ วันนี้จะชวนทำเมนูบวบผัดไข่นะจ๊ะ ผัดกับน้ำเหมาะกับคนลดน้ำหนัก อันดับแรกนะจ๊ะใส่น้ำร้อนลงไปจ้ะ อันนี้น้ำร้อน นะคะ ประมาณ1ถ้วย จากนั้นเราจะปรุงรสเลย อันนี้จะใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็นิดนึง แล้วก็พริกไทย เยอะๆหน่อยพริกไทยเร่งเบิร์น แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอมันเดือด ทีนี้พอน้ำเดือดนะคะ เราจะใส่บวบลงไปค่ะ เราก็จะผัดจนบวบสุกนะคะ พอบวบสุกนะจ๊ะ เราใส่ไข่ลงไปจ้ะ นี้เราใช้ไข่4ฟองนะคะ ก็โปรตีนประมาณ 25.2 กรัม สำหรับไข่นะ โปรตีนจากไข่ อันนี้นะคะเราจะกินเปล่าๆก็ได้แทนอาหารเย็นนะ หรือเราจะกินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องก็ได้จ้ะ เมนูง่ายๆค่ะสำหรับคนที่ลดและควบคุมน้ำหนัก ถ้าเราทำ IF ด้วยนะ แล้วเราคุมอาหารดีๆนะ ผอมแน่นอน ออสการ์มีคอร์สผอมลงด้วย IF นะ ใครสนใจ ทักที่ลิงก์ด้านบนหรือว่าทักไลน์ได้เลยจ้ะ กินแบบนี้ผอมแน่นอน